ที่เาแนะนกูทิมาเราจะแต่เราคือชอบใจเราสี่ี่รนีได้เราหนึ่งลาดงมิเนี่ยน่งลาดงมิเนี่ยจูซันอยู่ตกรุณาลีลนันนามลีบิซองตงสกูทีเราพนามะลีลีตงตงติดตงตงลีเสมาเสดว ဆတဲ့လို့လိုသိဆတဲ့လို့ရရတယ်တို့ဟာပကြီးဆဆွဲရတော့တို့ဟာစတန်တန်းစတဲ့တာ1992ခုနှစ်မှာတန်တန်းစတဲ့တယ်။ဲပြီးတော့မှအာအဲ9596ခုချိန်မှာတော့တို့ဟာပကြီးရေဆေးပကြီး၄ဆေးတယ်ပေါ့။ရေးပြီးတော့မှအမှကျွန်တော်ရှားပြက်ခတ်မှပဲတို့ဟာပကြီးကားတွေချိတ်တာ။ပကြီးကားတွေချိတ်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းတော့ ที่เจกรีนทองพี่ที่นอกไปมาคือว่าไล่องมาเดียนี้ีโลแล้วมีว่าบอด้ชิดปัจจีหรือเปล่าก็ไล่ยองด้วยนะผลงานเราบัพพิเลยตลอดในการชาติ้ปเดี๋ยวมาปัิกาได้ยองยาเดี๋ยวนี้ในการชาติได่มาลาเลือกที่นอว่ายองตงมับพี่บุบบนอกไปนี่เราตะอด้ลูกยองมาละด้ชิปัจีเราที่เจ้าดอกพญา ตาเตพี่นอไปโมตว่ามาไปยีนายียีพี่รามาีลูกเมื่อคัดรอเนตรงนั้นเป็นตันอเนี่ได้่วยๆเราชีดบ่อาสาวุนียีบ่นะกบชีกาเดจะรอว่าบ่ว่านอกคันแบกรองชิมาโกนรลุยาดเลยอ้รอว่าแบกรองมาชี้รอสาวุตหนีอ่ะแค่แค่ชเลยแต่เจ้าในโดนไล่ย่องด้วยนมาเจอลาบีมาบ่ နေဒါနေဒါအရော်ပဲလာပြီးပါလဲလာပြီးပါပဲဖွယ်ပြီးရောင်းရတာပေါ့အဲ့လိုနော်